3 2 1 ไป ไปลูก ไป หมุนไปออกจากช่องนะครับ
กับเลขบ่ต่ำนะครับ เลข 60 เลข 65 บ่ต่ำนะ เบิ่งกันไป
ไหลเลย ไหลเลย
ล้างออกเบียร์ดอก
เลี้ยว เลี้ยว
สมควรแล้วแต่เวลา
เลี้ยวซ้ายเข้ารีสอร์ทปั๊บโลด
ตามเวลา